ซ้ายทิ่มไปครับเปโตรเซียนหมัดซ้ายหมัดขวามาสุดสาครแลกหมัดกันครับจังหวะนี้ขยับเข้าไปสับล่างแบบเจอหมัดขวาสุดสาครและสับแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างสุดสาครสอกินมีนะครับจะปะทะจอร์จิโอเปโตรเซียนครับ ชกกันในศึกไทยบ็อกมาเนียครับที่ประเทศอิตาลีตูริน หมัดและสับล่างนะครับสุดสาคร ชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่ง3ยกนะครับ
Oh my God.
ห้ามใช้ศอกครับ
Low kick by the Italian
ห้ามกระชากตีเข่านะครับ ขยับเข้ามาเปโตรเซียน
himself, but Petrosyan
เบียดเข้าไปครับ
the way
วันที่ชกกันก็29 มกรานะครับ
through one
ปี54ครับสับล่างไปครับสุดสาคร
full power.
ขณะที่ชกกันสุดสาครหมัดขวาทิ่มไปครับหมัดซ้ายขึ้นมาเปโตรเซียนหมัดซ้ายสุดสาครอัปเปอร์คัตและสับล่าง
Beautiful
หมัดซ้ายขึ้นมาครับเปโตรเซียนและสับขึ้นไป
moment, cutting
ไม่มีใครยอมใครครับไหวกำลังสดกำลังแรงทั้งคู่นะครับ
laughing at him in truth,
เปโตรเซียน26ครับสุดสาคร25เบียดเข้าไปครับเปโตรเซียน
his feet,
หมัดฮุกและสับล่างไหมครับเปโตรเซียน
move away,
เบียดเข้าไปครับ หมัดซ้ายทิ่มไปครับอัปเปอร์คัตไม่โดนครับสุดสาคร
finishing attack Italian. He's still here.
สุดสาครนี้ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกนิดนึงนะครับ
His eyes always
182ครับสุดสาคร
on when he's fighting.
เปโตรเซียนนี่175ครับ
Fight with Petrosyan.
ชกกันในถิ่นของเปโตรเซียนนะครับที่อิตาลี แต่จริงๆเปโตรเซียนเป็นนักหมัดซ้ายทิ่มไปครับ กระแทกแยบครับเปโตรเซียนจริงๆเปโตรเซียนนี่เป็นชาวอาร์เมเนียนะครับแต่อพยพมาอยู่อิตาลีตั้งแต่13ครับ
To Petrosyan.
ก็มาหัดมวยที่อิตาลีตั้งแต่16ครับ
Look at me.
เบียดเข้ามาครับ
But it's typical
สุดสาครยังไงครับ
doing it to taunt that
ขยับเข้าไปสับล่างแบบเจอหมัดขวางสุดสาครและสับคืนมา ขยับเบียดเข้าไปครับ
round smile in Sudsakorn.
สับไปครับเปโตรเซียนในขณะนั้นนะเปโตรเซียนก็เพิ่งคว้าแชมป์
Like
K1 ครับสมัยที่2ของตนได้สำเร็จครับปี 2010 โดยการชนะซาโตะครับมาซ้ายทิ่มไปก้มหลบได้เจอเข่าของสุดสาครเหน็บขึ้นมาเปโตรเซียนตีซ้ายไปครับเปโตรเซียน ตีขวาขึ้นมากรรมการแยกก่อนครับจังหวะนี้
connect. Sudsakorn connects himself.
พื้นฐานของเปโตรเซียนนะครับก็เป็นมวยไทยครับหมัดซ้ายทิ่มไปครับเปโตรเซียนหมัดซ้ายหมัดขวามาสุดสาครแลกหมัดกันครับจังหวะนี้ตีเข่าขวาตีขึ้นมาครับสุดสาครหมัดซ้ายทิ่มไปเปโตรเซียน
He just comes back.
เบียดเข้ามาครับสุดสาคร
This is nothing new to him.
ขยับเข้าไปครับ
He's been in
ทันกันดีเหลือเกินนะครับมวยคู่นี้สับมาครับเปโตรเซียน
worse.
อย่างไรครับขยับเบียดเข้าไปครับสุดสาคร หมัด 1-2 ไม่โดนนะเปโตรเซียนหมัดขวางสุดสาครครับ หมัดซ้ายทิ่มมาเปโตรเซียนแล้วสับล่างเสียหลักไปอีกแล้วครับ สุดสาครนี่ก็เป็นดีกรีแชมป์นะครับ ไลออนไฟครับปี 2020 แชมป์ไทยไฟนะครับแชมป์ WMC มวยไทยครับแชมป์คิกบ็อกซิ่งมากมายนะครับกระแทกแย็บไปครับเปโตรเซียน ส่วนเปโตรเซียนก็ดีกรีไม่ธรรมดาครับเป็นแชมป์เวทีใหญ่ๆมามากมายนะครับในคิกบ็อกซิ่ง ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ K1 มาซ้ายทิ่มไปครับหมัดขวาไปเปโตรเซียนมาทุกขวาดักไว้ครับ เนี่ยครับจังหวะนี้ครับฮุกขวาดักนะครับจังหวะที่สุดสาครจะก้มมาบวกครับเจอหมัดฮุกขวาเปโตรเซียนครับ มวยคู่นี้นี่ขวาเจอซ้ายนะเปโตรเซียนมวยซ้ายสับไปครับเปโตรเซียนสุดสาครมวยขวาครับ ขยับเบียดเข้าไปครับ หมัดฮุกซ้ายไปครับเปโตรเซียน
Very,
เปโตรเซียนนี่หมัดซ้ายแม่นมากครับ ยิงหมัดซ้ายตรงนะครับ เป็นจุดขายของเขาเลยครับ จุดเด่นของเปโตรเซียนก็คือทักษะครับและความแม่นยำนะครับ นี่คือจุดขายของเขาเลยครับ เปี่ยมล้นไปด้วยทักษะและ skill นะครับ ขยับเข้ามาครับสุดสาครหมัดและสับคืนไปครับเปโตรเซียน ถีบยันเปโตรเซียน สาครผายมือว่าไม่มีอะไรครับแข้งขวามาสุดสาคร เปโตรเซียนนี่เป็นดีกรีแชมป์มากมายนะครับ แชมป์K-1 นับ2สมัย ปี 2009 2010 มาซ้ายและเข่าไปครับเปโตรเซียนหมัดขวาของสุดสาครคืนมา แชมป์เจเน็ตไฟนะครับ แชมป์ WMC มวยไทยครับ แชมป์กอรี่ครับ แชมป์วันแชมเปี้ยนชิพเวิลด์กลางปีนะครับ เวทีใหญ่ๆนี่คว้ามาหมดแล้วครับแข้งซ้ายไปครับเปโตรเซียนเหน็บเข่าขึ้นมาสุดสาครรัดเอวไว้
And no catching the legs.
และชื่อในยุโรปนะครับเปโตรเซียนนี่ดังมากครับ เป็นนักชกที่มีแฟนคลับเยอะนะครับ พอบัวขาวครับเปโตรเซียนคนนี้ขยับเข้าไปครับสุดสาครแข้งซ้ายของเปโตรเซียนครับ ออกแข้งได้เหมือนคนไทยนะครับแข้งขวาขึ้นมาสุดสาคร ก็เคยหัดมวยกับขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรมครับ หรือไอ้แมงมุมดำนั่นเองนะครับ
Hit Sudsakorn in the groin.
พอขาวผ่องหลังจากเลิกมวยครับ ก็ได้ไปอยู่ที่ประเทศอิตาลีนะครับ ให้มาเผยแพร่ศิลปะมวยไทยครับ ให้นักชกอิตาลีหลายรายครับ หนึ่งในนั้นก็คือยอดมวยอย่างเปโตรเซียนครับ มาซ้ายทิ่มไปครับเปโตรเซียน ขยับเข้าไปครับ เบียดเข้าไปเขี่ยขามาสุดสาคร ขยับขยับยังไงครับหมัดซ้ายไปครับเปโตรเซียนเจออัปเปอร์คัตของสุดสาครหมัดซ้ายไม่โดนครับเจอหมัดขวาของสุดสาครแล้วเข่าเติมไป หมัดไม่โดนครับยังไงครับ เบียดเข้าไปครับ ขยับเข้าไปแข้งขวาของสุดสาครครับหมัดซ้ายของเปโตรเซียนหมัดขวาของเปโตรเซียนครับหน้าสะบัดเหมือนกันสุดสาครส่วนสุดสาครนี่เป็นชาวจังหวัดชลบุรีนะครับ พัทยาหมัดซ้ายก้มหลบได้ สุดสาครหมัดขวาขึ้นมาเหน็บเข่าขวาไปครับ สาครนี่ก็ตระกูลมวยคนนึงนะครับพ่อนี่ก็เปิดค่ายมวยครับ ส่วนญาติที่โด่งดังก็สมเด็จ M16 นะครับแลมบ้าหยกไทยสิทธิ์ออย่างนี้ครับ แข้งขวามาสุดสาคร มีน้องชายเป็นสินสมุทรสอกินมีนะครับนักมวยที่โด่งดังในวันแชมเปี้ยนชิพอยู่ปัจจุบันนะครับปัดซ้ายที่มาเปโตรเซียนหลบได้สุดสาคร เปโตรเซียนนะครับก็มีน้องชายชกมวยเหมือนกันครับ เคยชกในศึกวันแชมเปี้ยนชิพเหมือนกัน แต่ไม่โด่งดังครับ ไม่เก่งเท่าพี่ชายนะครับ พี่ชายนี่จะมีพรสวรรค์มากกว่าครับ
Sudsakorn, he sees
ขยับเข้ามาเปโตรเซียน
right now is actually
เบียดเข้าไปครับ
a waste of my
กระแทกยับไว้ครับเปโตรเซียนเขี่ยขามาครับสุดสาคร ขยับเข้าไปเปโตรเซียนยังไงครับหมัดหลบได้ครับสุดสาครและเข่าเติมไป
Not allowed
เปโตรเซียนยังไงครับ เปโตรเซียนนี่เคยปะทะกับมวยแถวหน้ามามากมายนะครับ มวยแถวหน้าของไทยครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับ เข้มศิษย์สองพี่น้องครับเหน็บเข่าขวาไปครับ เปโตรเซียนมาซ้ายทิ่มไป สายโยกนะครับ ก็เคยปะทะมาแล้วครับ อย่างไรครับจังหวะนี้ ชกมวยมา100กว่าไฟต์นะครับ เปโตรเซียนเคยแพ้แค่3ไฟต์3คนนะครับ มาซ้ายทิ่มไปครับเปโตรเซียนเข่าของสุดสาคร คนแรกก็นนนันปอประมุขครับ ที่แพ้ให้คนถัดมาแอนดี้ลิตตี้ครับเป็นการแพ้นอกครั้งแรกนะครับในกอรี่ คนสุดท้ายครับซุปเปอร์บอลนะครับสิงห์มาวินแข้งขวาสุดสาครเจอแข้งซ้ายขึ้นมาหมัดชุดของสุดสาครครับแข้งไม่โดนครับ เขี่ยขาเจอสับล่างแล้วมาซ้ายขวาเปโตรเซียนครับมาเป็นชุดสุดสาครผายมือครับเหน็บเข่าไปสุดสาครยังไงครับ กินเหลี่ยมกินทรงนี่ไม่ได้คะแนนนะครับ เอานับคะแนนกันที่อาวุธครับ ขยับเบียดเข้าไปครับ ขยับเข้าไปถีบยันนำครับเปโตรเซียน เบียดเข้าไปครับ อย่างไรครับสับล่างไหมครับเปโตรเซียนสุดสาครขยับเดินเข้าหาเจอหมัดซ้าย ของเปโตรเซียนครับหมัดฮุกขวาไปครับเปโตรเซียน เบียดเข้าไปหมัดซ้ายดึงหลบได้ครับสุดสาครหมัดขวา หมัดซ้ายก้มหลบได้ครับ สายตาใช้ได้นะครับสุดสาคร ในช่วงวัยขนาดนั้นความเร็วยังมีด้วยครับ การหลบหลีกนี้ใช้ได้ครับ เบียดเข้ามาหมัดขวาไม่โดนครับสุดสาคร ขยับเข้าไปครับเปโตรเซียนยืนกันใกล้ๆครับหมัดขวาสุดสาครมาครับหมัดซ้ายของเปโตรเซียน โผล่เข้ากอดเหน็บเข่าไปครับเปโตรเซียนบิดเหลี่ยมไม่ลงนะครับ เปโตรเซียนนี่พื้นฐานก็เป็นมวยไทยนะหมัดมาเป็นชุด ไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับลูกเข่าลูกเหลี่ยมหมัดของสุดสาครนะครับ ขยับเข้าไป อย่างไรครับเปโตรเซียนกระแทกแย็บ เบียดเข้าไปครับหมัดซ้ายทิ่มไปครับเปโตรเซียนเข้าในครับสุดสาคร กรรมการก็แยกก่อนนะครับ ชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ เหน็บเข่าขวาไปครับสุดสาคร ขยับเข้าไปดันเข้าไปครับเปโตรเซียน ตีไปครับกรรมการแยกก่อนนะครับจังหวะนี้ เปโตรเซียนนี่ก็เคยเสมอกับบัวขาวมาแล้วนะครับ ขยับเข้าไปครับถีบยันไว้ครับเปโตรเซียน มาซ้ายทิ่มไปเปโตรเซียน บิดเหลี่ยมล้มลงไปครับ บิดไปก็ไม่ได้คะแนนนะครับโดนกรรมการเตือนซ้ำอีกครับ ขยับหมัดขวาไปครับเปโตรเซียนสับล่างไปเจอหมัดขวาสุดสาครขึ้นมากระแทกยับไปเปโตรเซียนหมัดขวาไปครับสุดสาคร เปโตรเซียนบล็อกได้ครับ หมัดไปครับสุดสาครเจอหมัดขวาซ้ายของเปโตรเซียนหมัดขวาสุดสาคร เบียดเข้าไปครับเปโตรเซียนหมัดซ้ายทิ่มไปครับก้มหลบได้ ตีเข่าขวาไปทีนึงครับสุดสาคร ก็กรรมการแยกก่อนครับไม่ปล่อยให้ตีกันนานนะครับ กติกาคิกบ็อกซิ่งครับมาซ้ายทิ่มไปครับ เปโตรเซียน เบียดเข้ามาครับสุดสาครหมัดขวาเต็มหน้าครับพยายามจะบวกหมัดครับสุดสาคร เบียดเข้าไปหมัดขวาของเปโตรเซียนและฉากออกมามาซ้ายทิ่มไปครับเปโตรเซียน เบียดเข้าไปเข่าของเปโตรเซียนครับ แทงขึ้นมาครับสุดสาคร เปโตรเซียนนี่เคยชนะเพชรมรกตเพชรยินดีนะครับ สอกาวเพชรยินดีครับแข้งซ้ายของเปโตรเซียนสูง เบียดเข้ามาสุดสาคร ชนะโจณัฐวุฒินะครับ เรียกได้ว่าปราบมวยไทยมามากมายครับ
And that's it. And he takes it.
เป็นเปโตรเซียนนะครับที่ชนะคะแนนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับเนี่ยภาพของน้ำใจครับ
The skills by